ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้องชาวโซเชียลแคมทั้งสามช่องทางที่ต่างๆเลยเจด้าอยู่นะคะทุกคนเนี่ยก็คือวันนี้นะคะเจด้าก็กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางคนบอกว่านี่นะคะเจด้าถ่ายให้เห็นอาหารแล้วนะก็คืออาหารเจด้านะคะเป็นอาหารเกาหลีนะคะเป็ดมาจากเอ่อฮอกไกโดฮอกไกโดญี่ปุ่นปะวะเออบ้าไปแล้วนะคะและทีนี้ก็คือเป็นเป็ดเนื้อนุ่มเป็นเป็ดชั้นสูงนะคะเป็ดมาจากสวงสวรรค์นะคะซึ่งเจด้ากินเป็ดสวรรค์นะคะเข้าใจอารมณ์แหมก็คือแบบกินหิวอ่านหนังสือสอบบอกเลยว่าแบบสุดพลังมาก เหนื่อยอ่านหนังสือก็เหนื่อยเข้าใจอารมณ์ไหม อืม แซ่บนะค่ะพี่น้อง อาหารเกาหลีค่ะมันต้องกินแบบนึง มันต้องกินอะไรเนี่ย อืม แซ่บ แซ่บไหน โอ้ยแซ่บ มันจะบอก แซ่บพี่นะ แซ่บ อืม เนื้อขาวเลยพี่น้อง มันคั่วปลาเป็นเป็นบาป แม่ทุบมันแห้งเลย ทุบมันแห้งเลยอยากกินเองแต่มันจม ครับ เนื้อขาวแห้งพี่น้อง ตั้งเจ้าผม เบื้องหน้าจ้ะ หน้าแบบอมชมพู ใส่ จะกับกาแฟบวกตะบูนนะคะอมชมพูแห้ง อืม อืม นี่นะ นี่เนี่ย อูมามิ แห้งค่ะจำแห้ง
ไอ้พันธุ์ขับรถให้
เมื่อตอนแล้วอันนี้แบบนี้
ลองไปช้อปปิ้งแล้วก็หาของอร่อยๆกินกันนะ
แหมไม่ได้ขับรถให้ผู้กองนั่งตั้งนานไอ้พันนะคิดถึงคิดถึงความรู้สึกแบบนี้
ออกมาจากบ้านแบบเนี้ยคุณแม่ไม่ว่าเหรอ
โอ้ยฉันบอกคุณนายแล้วจ้ะคุณนายเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรจ้ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้พันน่ะมันไม่ใช่คนโปรดของคุณนายแล้ว คุณนายเนี่ยมีอะไรก็เรียกใช้ใช้อ้ำไอ้อ้ำ หรือไม่งั้นก็ไปหาที่ปรึกษาอย่างผู้พันสุทธิศักดิ์ เฮ้ย สงสัยไอ้พันเนี่ย จะปลดต้องออกที่อยากบอก
อีกก้อนหนึ่งค่ะก่อนจากลากกันไปมันเนี่ย
ไปกันได้แล้วป่ะฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย